วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียที่นครปฐมนะคะ อยู่อำเภอกำแพงแสน แต่ว่า เจ๊ตุ๊กอยู่ บางเลนนะคะ ซึ่งเป็นทางผ่านที่จะต้องไปอยู่แล้ว ก็แวะอยากกินกุ้งเผา เจ๊ตุ๊กนี่ไปกินมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ ถ้านึกถึงกุ้งเผาก็ต้องนึกถึงเจ๊ตุ๊กค่ะ อย่างบ่อเนี้ยก็ 380 ราคาจะมีเริ่มตั้งแต่ 300 400 แล้วก็ 500 นะคะ
อะไร อะไร เห็นกุ้งแล้วก็ทำงาน นั่งทำงานแป๊บนึง ตอบแชทลูกค้า
ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ต้องนั่งข้างนอกค่ะ เพราะว่าในห้องแอร์วันนี้ไม่เปิด เมื่อก่อนร้านเจ๊ตุ๊กคนเยอะมากค่ะ
แล้วก็มาถึงกุ้งเผา แล้วก็นี่หน้าตาของน้ำจิ้ม กุ้งผัดพริกเกลือ แล้วก็ต้มยำปลากระพง ไปกินก่อนนะคะ
ก็คือเผาออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ หัว เนื้อก็นุ่มๆนะ เผามาแล้วแบบมีความนุ่มๆ น้ำจิ้มก็จะมีความ เขาเรียกอะไรอะ เป็นพริกเขียวอะเนาะ แต่ก็ถือว่าแซ่บใช้ได้ นี่หน้าตาของ ปลากระพง เดี๋ยวชิม เป็นน้ำข้น รสชาติละมุนละมุน อร่อย จากร้านเจ๊ตุ๊กนะคะ มาถึงศาลเจ้าพ่อเห้งเจียแล้วที่กำแพงแสน เราก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดก็ 30 นาทีค่ะ ทางเข้ามาเลยเนี่ยก็จะเห็นรูปของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตั้งเด่นเป็นสง่า ส่วนเจ้าพ่อเห้งเจียนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ ตรงศาลาสีแดงๆนะคะ ด้านซ้ายมือ สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยไปนะคะ ที่เนี่ย เขาจะมีคนพานำนะคะ ว่าต้องสวดตรงไหนไหว้ตรงไหนค่ะ ที่เห็นตรงนั้นคือเป็นสถานที่ที่ไว้ปรับสมดุลธาตุนะคะ ด้านหลังของศาลเจ้าก็จะมีต้นไผ่ต้นใหญ่นะคะ สงบร่มรื่นมากตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็ทำธารน้ำนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆ มีปลาคาร์ฟอยู่ ร่มรื่นมากค่ะตรงนี้ และถ้าใครนะคะ ติดขัดเรื่องการทำมาหากินนะคะ ลองมาขอพรจากท่านดูค่ะ สมหวังกันหลายๆคนเลยนะคะ แต่ต้องเป็นแค่เรื่องทำมาหากินนะคะ ท่านช่วยเต็มที่เลยค่ะ แอบมีคติธรรมน่ารักน่ารักจากเจ้าลิงน้อยด้วยนะคะ ปิดหู ปิดตา แล้วก็ปิดปากค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ของศาลเจ้า ถ้าเกิดเราขับรถเข้ามานะจะอยู่ด้านขวาๆหน่อยนะคะ ส่วนศาลเจ้าจะอยู่ด้านซ้าย ร่มเย็นมากนะคะ ก็มีปลาคาร์ฟนะคะ ที่นี่เน้นปลาคาร์ฟ มาให้อาหารปลากันได้ ส่วนตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ขอเงินทองนะคะ สำหรับ เรื่องเงินทองโดยเฉพาะจะสำเร็จนะคะ ตรงนี้ งานเยอะค่ะ มาทำบุญก็ตอบแชทลูกค้าไปด้วยนะคะ น้องปลาคาร์ฟค่ะ ตัวเล็กๆ ยังเล็กอยู่นะคะ น่ารัก อาหารปลาเขาก็ถุงละ10 บาท ให้กันได้ น้องยังตัวเล็กๆกันอยู่เลย น้องได้โตๆนะคะ ไหว้เจ้าเสร็จก็ขับกลับบ้านนะคะ ระหว่างทางก็เห็นรถจอดสองข้างทางเยอะมาก ก็เลยลองจอดแวะดูว่า คืออะไร
เข้าใจว่าทำไมคนเยอะไอเราเห็นจากข้างนอกเราก็ไม่รู้ดูไม่ออกเนาะ เออโอเคเลยอ่ะร้านน่ารักแต่เดี๋ยวไปสั่งชามะนาวแล้วก็เค้กส้มลองดู เลือกมุมนั่งไม่ถูกเลยดูมุมสวยๆงั้น แล้วสไตล์เนี่ยดูดิแบบมันดูแบบญี่ปุ่นน่ะมันดูเป็นญี่ปุ่นน่ะดูดิ น่ารักอ่ะ น่ารักมากนี่มันใกล้บ้านเราแต่เราไม่รู้เลยนะเนี่ย ดีงามอ่ะดูขนาดฝนตกคนยังมาเต็มร้านเลย
และนี่คือด้านในนะคะ ที่เรามาสั่งออเดอร์ค่ะ เลมอนมี จากหน้าต่างนะคะ ด้านในก็จะมองเห็นสวนเลมอนกว้างใหญ่ไพศาลมาก ใครเดินไปถ่ายได้ไปเลยนะคะ ป้าไม่ไหวอะค่ะ กว้างขนาดนี้เดินไม่ไหวจริงๆค่ะ และจากที่เดินหานะคะ ไม่รู้จะเอาตรงไหน เอาตรงนี้แหละค่ะ คนน้อยสุดละ ชามะนาวมาค่ะ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่
เลมอนมี ชิมนะ แบบ อร่อย ใช้ได้ใช้ได้อร่อย เรามาชิมเค้กส้มนะ เด็กน่ารักอ่ะ ตุ้ยนุ้ยมากเลยอ่ะ เด็กคนเราเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
แทนแทน อันนี้ได้อะไรมาเนี่ย ช็อกโกแลตเหรอ เก๋อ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  โกโก้
มันสวยตรงดอกไม้นี่ละมั้งเดี๋ยวชิมสิ
และนี่เป็นส่วนของทางเข้านะคะ ด้านหน้าที่จะต้องเข้าไปสั่งออเดอร์เข้าประตูนี้ค่ะ จะบอกว่ามุมถ่ายรูปที่นี่เยอะมากนะคะ ถ้าอายุถอยไปสัก 20 ปีคงจะมีแรงอะนะคะ วันนี้เราก็เดินทางนะคะ ครึ่งวันนะคะ ที่จังหวัดนครปฐม ร้านแรกก็จะเป็นเจ๊ตุ๊กที่อยู่อำเภอบางเลนนะคะ ไปต่อด้วยไหว้เจ้าที่อำเภอกำแพงแสนนะคะ ก็มาตบท้ายที่เลมอนมีที่อำเภอศาลายาค่ะ ส่วนแผนที่นะคะในแต่ละที่นะคะที่เดินทางวันนี้ 3 ที่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรง ด้านล่างของรายละเอียดนะคะ
เริ่มจะค่ำแล้วตอนนี้ เกือบ6 โมงเย็นแล้วเรามาดูต้นนี้กันดีกว่า ว่าต้นนี้อะไร ฟึบ ต้นอะไร ฟักทองบัตเตอร์นัท นี่คือหน้าตา ตรงนี้มีลูก ไปดูลูกที่มันเหลืองๆไหมอ๋อ นี่เห็นลูกชัดๆ ใหญ่ๆ มีดอกด้วย นี่ดอก เริ่มเหลือง แต่น่าจะยังไม่สุกเนาะ นี่คือตอนนี้บรรยากาศ เริ่มจะมืดแล้ว เขาก็เริ่มเปิดไฟ 6 โมงเย็น แล้วก็ ยุงเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องจรรีกับถิ่นสถานของเรานะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
วันนี้ก็ต้อง bye bye นะคะ จังหวัดนครปฐมไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจะได้มีแรงนะคะ หาร้านสวยๆ อาหารอร่อยๆ มาฝากกันอีกค่ะ